ชาชนชาวไทยทั้งหลายบัดนี้ถึงมาล้จะขึ้นปีใหม่พระเจ้าขอส่งความปรารถนาดีมาอวยพรแก่ท่านทุกคนให้มีความสุขมีความเจริญและความสำเร็จ สมประสงค์ในสิ่งที่ปรารนาข้าพเจ้าขอขอบใจทเป็นอย่างมากที่พรั่งพร้อมกันมาให้กำลังใจแก่ข้าพเจ้าในคราววันเกิด ความหวังดีจากใจจริงน้นใจมันไม่ตรติดที่ทุกคนทุกฝ่ายแสดงออกไปวันนั้นยังมาทับอยู่ในความทรงจำของข้าพาจ้าไม่รู้ อย่างยิ่งที่จะเห็นคนไทยเราไตยตั้งติตตั้งใจให้มันคงอยู่ในความเมตตาเละมังด,ดีต่อกันดูแลเอาใจใส่กันช่วยเหลือ กက်စัျใ်ပို်အရှ်နို့ကေြးက်တူေပဲရွေရြေရားရားတေရားရ จะได้ร่วมมือรอ่วมจิตอันกันสร้างสรรความสุขความเจริญมั่นคงให้เกิดตนเกิดชาติได้นั่งที่ตั้งใจปรารานาขออนุภาพแห่งคุณ สิรนตนรรมไทยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงคุ้มครองรักษาท่านทุกคนให้ปราศจ,จากทุกปราศจ,จากโรคภัยให้มีความสุขกายสุขใจตลอดสุขนานี้ どこか。 จานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีพุทธศักราช2556นี้เป็นพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์เชิดลำลองสีฟ้ามีลายเส้นสีชมพูและสีฟ้าเข้มผ้าตัดกันรัศนับเพลาสีดำและฉลองพระบาทสีดำประทับบนพระเก้าอี้ด้านขวาของพระเก้าอี้ที่ประทับมีโต๊ะกลมวางพระบรมชายาลักษณ์ครอบครัวและเชิงเทียนแก้ว ทรงใช้กับสุนัขสรงเลี้ยงคือคุณทองแดงที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี2541สวมเสื้อสีทองหมอบอยู่แทบพระบาทด,ด้านขวาและคุณมะลิแม่เลี้ยงคุณทองแดงสวมเสื้อสีทองหมอบอยู่แทบพระบาทด,ด้านซ้ายด้านหลังพระเก้าอี้ที่ประทับตกแต่งด้วยดอกกล้วยไม้หลากสีด้านขวาบนมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎประดับส่วนด้านซ้ายมีพระอภทองประดับ ด้านล่างของพระอบทองมีตัวอักษรสีทองข้อความว่าซคสอพอส2 5 5 6สวัสดีปีใหม่และตัวอักษรสีขาวข้อความว่าขอจงมีความสุขความเจริญแฮปปี้นิ n เ w ียร์ด้านขวาใต้ตราพระมหาพิชัยมงฟุตมีข้อความพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่าความเมตตาเป็นคุณธรรมนำความสุขช่วยปลอบปลุกรุงใจให้หันษา ความตตัญยูรู้คุณผู้เมตตาทวีค่าของน้ำใจไมตรีเอ่ยด้านล่างของสคสมีแถบสีม่วงเข้มมุมล่างขวามีข้อความกสอปรุง18-11-22ทค55พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติทพรมบุตรผู้พิมพ์โฆษณา p ริ n t e d at the เดสุวรรณชาติ p u i s i i ิ g ดีพรมบุตรพ u b l ิเ h อร กรอบของสพสพระราชทานฉบับนี้เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเ,เรียงกันด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละสามแถวส่วนด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละสองแถวทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม